คือคนที่ร้องเพลงเพี้ยนหรือคนที่ใช้เสียงสูงยังไม่ถูกต้องอ่ะ มันจะเป็นอาการแบบที่ครูภูมิบอกเมื่อกี้เลยวู วู วู โอ้ยอยากจะเสียงสูงแต่มันไม่ไป โอ้โห อันนี้แกงตัวเองมากเลยนะเนี่ย แกงตัวเองให้พวกเราดูนะ แต่เพื่อให้เราเห็นเปรียบเทียบ ดังนั้นครับ คนที่วันนี้ยังร้องเพลงเสียงเพี้ยนนะ หรือขึ้นเสียงสูงไม่ได้ เป็นเพราะว่าเขากำลังใช้ตำแหน่งการก้องสะท้อนของเสียงต่ำแต่พยายามจะออกแรง พยายามจะเกร็งคอ พยายามจะตะโกน พยายามจะตะเบง เพื่อร้องให้เสียงสูงขึ้น แต่ความดังไม่เท่ากับความสูง ดูนะ ดังไม่เท่ากับสูงนะ จำไว้เลยนะ ดังนั้นแม้ว่าคุณจะร้องเสียงดังขึ้น แม้ว่าคุณจะพยายามตะโกน เสียงก็ไม่สูงอยู่ดี ถ้าเราทำผิดวิธี ดังนั้นคุณต้องใช้ระบบฝึกที่มันถูกต้อง อ่ะ มาดู การใช้เสียงครับ เราต้องเลือกให้ถูก เสียงต่ำ เสียงกลาง เสียงสูง ต้องใช้ให้เป็น เสียงต่ำ character คืออะไรรู้ป่ะ เสียงใหญ่ เสียงทุ้ม สวัสดีครับ ล่าท้าผีวันนี้เราจะพากันไปที่โรงแรมร้างแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท เนี่ยคือเสียงต่ำ เสียงกลางๆคืออะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ของครูภูมิสอนร้องเพลงนะครับ ไลฟ์ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่เสียงเพี้ยนและไม่มีพื้นฐานในการร้องเพลง นี่คือเสียงกลางๆเนาะ และอันที่สามเสียงสูงหรือเสียงหลบ วู้ฮู้ยูฮูสวัสดีจ้า เสียงแบบนี้คืออะไรรู้ป่ะ เสียงมันจะแหลมแหลมเล็กๆ และข่าวดีคือทุกคนสามารถฝึกได้ครับ ถ้าทุกคนฝึกเสียงแบบเมื่อกี้ได้ มันคือพื้นฐานสำหรับการร้องเสียงสูงที่ไม่ตะเบงและไม่เจ็บคอ